สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอไฟฉาย Gold Zero รุ่น Lighthouse Micro Flash ไฟฉายยอดฮิต จะเป็นไฟฉายหรือเป็นตะเกียง จะเป็นอะไรก็ได้นะ ผมว่ามันสารพัดประโยชน์แล้วมันอันเล็ก แล้วก็เห็นคนใช้เยอะๆ ก็เลยลองซื้อมาใช้บ้าง แต่ทีนี้มันมีตัวหน้าตาเหมือนกัน นี่ กล่องเกิงเหมือนกันเลย เหมือนกันเป๊ะ อันนี้ผมไม่ได้มาแกะอะไรนะ มันยับเยินมาอยู่แล้ว แต่จะเป็นยี่ห้อมาดู แต่เนี่ยเดี๋ยวเราลองมาแกะตัวของจริงดูก่อน ว่าเป็นยังไง ตามสเปคที่แจ้งมานะ มันเป็นแบบระบบชาร์จไฟนะ เป็น USB ก็การทำงาน ถ้าเกิดเปิดไฟที่แบบหรี่สุดเนี่ย มันทำงานได้ถึง 170 ชั่วโมงเลยนะ แล้วก็กันน้ำเนี่ย อาจจะกันแค่แบบพวกละอองฝน พวกฝนเบาๆอ่ะกันได้ ความสว่างก็ถ้าเกิดเปิดโหมดตะเกียงเนี่ย โหมดที่เป็นไฟตรงเนี้ย มันก็จะให้ความสว่างที่ 150 ลูเมน ถ้าเกิดเป็นโหมดไฟฉาย ตรงนี้ ความสว่างอยู่ที่ 120 ลูเมน แล้วก็การชาร์จไฟก็เป็นหัว USB แบบนี้นะครับ USB ชาร์จไฟ ชาร์จผ่านโซลาร์เซลล์อะไรก็ได้ เดี๋ยวเราลองมาแกะดูกันเลย ไม่มีเลยครับ มีแค่ตัวไฟฉาย เป็นพลาสติกใสตัวหัวชาร์จ เป็น USB นี่ มันหมุนไปหมุนมาได้นะ มันให้ตัวได้ ส่วนตอนเนี้ยผมเพิ่งแกะมา เขาบอกว่ามันยังเป็นโหมดทดสอบอยู่ คือเป็นโหมด demo อ่ะ โหมดตัวอย่างอ่ะ ถ้ากดตรงนี้ กดหนึ่งครั้ง โอ้สว่าง อ๋อ โหมดทดสอบก็จะมีไฟฉาย ไฟฉายคืออันนี้ เป็นตะเกียงก็คือจะมี เม็ดไฟอยู่ 4 เม็ด LED 1 2 3 4 แล้วก็มีโหมดที่ เป็นตะเกียงเหมือนกัน แต่ว่าไฟออกข้างเดียว เอาไว้บังแสงบังตาเวลาเราใช้งาน ทีนี้ตรงนี้เขาก็แจ้งบอกว่า ตอนนี้เป็นโหมด demo อยู่ ถ้าเกิดคุณอยากออกคุณเสียบชาร์จที่ USB อ่ะ เนี่ยตรงนี้เสียบ แล้วมันก็จะกลับมาเป็นโหมดที่ใช้งานปกติ ตอนนี้คือมันจะกดวนไปเรื่อย กดปุ๊บ ไฟมันจะวนไปเรื่อย เราไม่สามารถที่จะไปใช้งานได้ เพราะมันจะหมุนไปเรื่อยๆ เขาเลยให้เราเอา power bank หรือที่ชาร์จโทรศัพท์ก็ได้ เสียบเข้าไป พอเสียบปุ๊บก็จะขึ้นสถานะแบตเตอรี่นะครับ มีอยู่ 4 เม็ด ประมาณ 25 50 75 100 ตอนนี้ไฟก็เกือบเต็มแต่มันก็ใช้ได้อยู่ พอเสียบปุ๊บ น่าจะ 5 วินาทีแล้วก็ดึงออก พอดึงออกปุ๊บ โหมด demo ที่กดแล้วมันจะวนไปเรื่อยๆอ่ะ มันจะหายไปกลายเป็นโหมดที่ใช้งานแล้ว กด 1 ครั้ง เป็นไฟฉาย สว่างเลย กดอีกครั้งหนึ่ง ปึ้ง เป็นตะเกียง คราวนี้ไฟออก 4 ดวง แล้วกดอีกครั้งหนึ่ง ไฟออก 2 ข้าง ข้างนี้ไม่ออก เผื่อเรา อ่านหนังสือ ตรงนี้ แล้วก็ส่องตรงนี้ หรือไม่ก็จะซ่อมรถ หรือว่าทำงานอะไรก็ตาม ใช้ตัวนี้เป็นไฟส่องสว่างได้ กดทีหนึ่ง ดับ ปุ่มเนี้ย ดิมไฟลง ก็กดค้าง กดค้าง ทำเช่นกัน เหมือนตัวไฟตะเกียงก็เช่นกัน กดปุ๊บสว่าง ถ้าต้องการหรี่ ก็กดอีกครั้ง กดค้างไว้ก็จะหรี่ พอมันสุดปุ๊บมันจะกระพริบทีหนึ่งปั๊บ แสดงว่าสุดละ อันนี้ไฟติด 4 เมตร กดอีกครั้งหนึ่ง อันนี้เป็นตะเกียงด้านเดียว ก็กดค้าง หูสว่างแล้วเนี่ย แสบตา โอเค ส่วนอันนี้ มา เรามาดู ของที่เหมือนกัน แต่ตัวนี้ใช้สายชาร์จ ไอ้ตัวนี้ที่ผมสั่งมา มันมีไอ้ตัวเนี้ย หุ้มมาอยู่แล้ว เป็นยาง ส่วนด้านใน ด้านในอ่ะมันไม่ใช่ Gold Zero นะ มันเป็นปลาโลมา ตัวนี้เป็นยางสามารถน่าจะถอดได้แหละ เขาใส่มาให้แล้ว ผมก็เลยตามเลยไป ส่วนตูดอ่ะมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ตัวเนี้ยเขาทำมาแล้วก็ตัวเนี้ยเป็นรูชาร์จเขา เป็น USB Type C นะครับ ที่เขาแถมมาให้ ก็ถอดไม่ได้ แล้วก็บอกว่าตรงนี้มันเป็นแม่เหล็กด้วยนะ เนี่ย เป็นแม่เหล็กดูดอันนี้ได้ด้วย คือมันมีครบเลย ถ้าเกิดเป็น Gold Zero อ่ะ คุณต้องไปซื้อไอ้ตัวสวมที่เป็นแม่เหล็กอ่ะ นั่นแหละ แต่อันเนี้ยคือมันเป็นแม่เหล็ก แล้วก็เป็นตัวนี้มาให้เลย เอาไว้ใส่กับขาตั้งได้ เอาไว้ตกแต่งอะไรได้ อันนี้เขาอาจจะพัฒนามาแล้วนะ ใช้งานที่ง่ายหน่อย ส่วนเรื่องความสว่างเหรอ เดี๋ยวก็ลองกดดูเหมือนกันเลย ก็ถ้าเกิดจะออกก็ต้องเสียบชาร์จแป๊บหนึ่งเหมือนกัน มีสถานะไฟขึ้นเหมือนกัน แต่รุ่นนี้มันจะเป็นสายนะ ก็มีข้อดีข้อเสีย ข้อดีก็คือมันสามารถชาร์จพื้นที่จำกัดได้ โดยใช้สายต่อ สว่างเหมือนกันทำงานเหมือนกันทุกอย่างเลยครับ อาจจะต่างกันเรื่องสีไฟนะ เมื่อกี้ผมรู้สึกว่าสีมันจะค่อนข้างต่างกัน ลองมาดูสีไฟกันแบบคร่าวๆก่อนนะครับ สีไฟถ้าเกิดเปิดโหมดไฟฉาย อันนี้ Gold Zero นะ อันนี้ แมนโด ไฟฉายกดพร้อมกันนะครับ Gold Zero ให้ดวงไฟเหมือนจะกว้างกว่าหน่อยนึง โหมดตะเกียง ไฟ Gold Zero จะสว่างกว่า ผมว่าก็โอเคนะ ต่างกันไม่มาก แต่ Gold Zero มันจะได้สว่างกว่า เดี๋ยวเราต้องมาลองใช้กันจริงๆว่ามันจะอยู่ได้นานหรือเปล่า เห็นเขาบอกว่ามันใช้ได้ ทั้งคืนอ่ะ 7-8 ชั่วโมง นี่นะ ของแมนโดนะ เป็นแฉ่งตรงรุ่นของเขา มี ยี่ห้อบอกไว้ด้วย นี่ ปลาโลมาหรือปลาฉลามไม่รู้ แบบนี้ นี่ ตรงรุ่น ตรงสี ส่วนของ Gold Zero เนี่ยมันมีของแต่งเยอะ รุ่นนี้ ของสว่างนี่เห็นอย่างนี้แล้วแตกต่างเลยชัดเจน โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้ดูว่าการใช้งานความทนทานแล้วก็ความสว่างกลางคืนจะเป็นไง เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่ง ขอบคุณมากครับผม